ค่ะกินสบายใจไลฟ์วันนี้มาที่จังหวัดนนทบุรีนะคะนุชได้มีโอกาสมาอบรมเป็นวิทยากรให้กับโครงการของสสสในประเด็นการพัฒนาตลาดเขียวแล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆค่ะนุชมาพักที่อาคารของมสธเป็นศิษย์เก่ามสธด้วยนะคะมาในรอบสิบปีแล้วมาเจอที่นี่มีตลาดเขียวด้วย
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะนุชอยู่กับพี่อะไรคะนี่
พี่เบียร์ค่ะ
พี่เบียร์ค่ะพี่เบียร์เป็น
ค่ะ เป็นเอ่อ Young Smart Farmer ของจังหวัดนนทบุรีอำเภอบางใหญ่
ค่ะค่ะ
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อ่า
จริงๆ คือต้องบอกว่าตลาดสีเขียวของเราเนี่ยก็จะมีสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มตลาดเกษตรจังหวัดนนท์ทุกอำเภอของนนทบุรี
อืม
ก็จะมีทั้งกลุ่มที่เป็นเกษตรกรเล่มเขียว กลุ่มแม่บ้าน กลุ่มวิสาหกิจชุมชน แต่เราเปิดกว้างให้ทุกกลุ่มที่ขึ้นทะเบียนกับหน่วยงานเกษตรสำนักงานเกษตรจังหวัดหรืออำเภอ ได้มีโอกาสมาร่วมจำหน่ายที่ตลาดมสทสีเขียว
อ๋อ
ตลาดที่นี่ถือเป็นความร่วมมือกันระหว่างอาจารย์คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชกับ
อืม
สำนักงานเกษตรจังหวัดจังหวัดนนทบุรี
ค่ะ
ในการทำ เอ็ม โอ ยูหาตลาด้ให้กับกลุ่มเกษตรกร
โอ ค่ะ
มันจะมีช่วงที่ตลาดซบเซาบ้าง
อืม
ผลผลิตเยอะ แต่เกษตรกรเนี่ยอาจจะมีตลาดน้อย ประสบกับหลังโควิดมาเราก็จะเห็นเนาะตลาดจะเงียบ
อืม อืม
ทางหน่วยงานราชการน้องๆเจ้าหน้าที่ก็พยายามหาตลาดให้ แล้วพอดีอาจารย์กลุ่มอาจารย์เนี่ยคืออาจารย์ก็จะเป็นเหมือนวิทยากรที่ประสานงานกับทางเกษตรจังหวัดอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลยเหมือนหาช่องทางมีพื้นที่ให้กับกลุ่มเกษตรแม่บ้านอะไรได้มาจำหน่าย
อืม เปิดนานหรือยังที่นี่
เปิดเปิดได้ปีนี้ทำ เอ็ม โอ ยู เข้าปีที่สอง
อ๋อเข้าปีที่สองค่ะ
อ่าปีปีแรกครบแล้ว แต่ปีแรกจริงๆอ่ะเราจะทำทุกวันพุธเลย เดือนละสี่ครั้ง แต่เหมือนประมาณว่ามันอาจจะถี่เกินไป บางคนติดภารกิจบ้าง
อืม ค่ะค่ะ
ก็เลยปรับเปลี่ยนปีที่สองนี่คือเป็นพุธเว้นพุธ
พุธเว้นพุธนะคะพุธสัปดาห์แรกมาไหมคะ
อ่าแล้ว
หรือสัปดาห์ที่สองหรือแล้วแต่
อาจจะเป็นสัปดาห์ที่สองก็ได้ หรือว่าแล้วแต่ว่าพื้นที่ตรงเนี้ยเขาอาจจะใช้กิจกรรมของมหาวิทยาลัยอยู่หรือเปล่า
อ่า อ่า ค่ะ
แต่เขาจะมีตารางออกมาให้ แล้วที่สำคัญคือในแต่ละเดือนหนึ่งครั้งที่จัดกิจกรรม จะต้องมีการแสดงองค์ความรู้ของเกษตรกรที่มาร่วมกิจกรรม
อ๋อ มีเวที
เป็นเวทีแลกเปลี่ยนกันค่ะ
อ่าอ่า
เดี๋ยวจะมีสมาชิกหรือว่าคนที่เข้าร่วมอบรมอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้แต่วันนี้ที่น้องนุชมาก็คือจะเป็นการทำ
อืม
วิธีน้ำหมักไล่แมลงแบบง่ายๆเหมือนภูมิปัญญา
อ๋อค่ะค่ะ
เราสามารถหาซื้ออะไรได้
ค่ะสมาชิกที่มาที่นี่ประมาณกี่รายคะ
ค่ะ เอ่อวันนี้สัปดาห์ที่นุชมาก็ประมาณสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่าสิบรายพอดี
สิบถึงสิบสองราย
สิบถึงสิบสองรายค่ะ
แล้วแต่ใครมีภารกิจคือเขาจะให้ลงล่วงหน้า ว่าสำหรับสัปดาห์นี้จะมีเกษตรกรกลุ่มแม่บ้านคนไหนที่อยากจะลงให้ลงมาล่วงหน้า เพราะว่าจะได้แจ้งแจ้งกันไว้ว่าเออจะมีอะไรขายบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอ่าเข้าปีที่สองแล้วก็มาเป็นพุธเว้นพุธ
จ้ะ ใช่แล้วค่ะ
อ่าแล้วก็มีสมาชิกอยู่สิบกว่าราย
จริงๆมีสิบกว่ารายจริงๆมีถึงยี่สิบรายนะ
สิบกว่าราย
แต่แล้วแต่ว่าใครสะดวก
อ่าก็ ทยอยมา
คือจะแบ่งเป็นกลุ่ม เกษตรด้วย แล้วก็จะมีทางเจ้าหน้าที่ของที่ทางมหาวิทยาลัยหามาด้วยส่วนหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ก็เลยจะเป็นยี่สิบกว่าล้านได้จ้ะ
ค่ะ อ่าที่นี่จะเป็นเกษตรปลอดภัยเกษตรปลอดสารพิษหรือเกษตรอินทรีย์คะ
จริงๆแล้วแต่สินค้าของแต่ละรายอย่างพี่เนี่ย
อืม
พี่กับแฟนคือทำข้าวอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ไม่มีสารเคมีเลย
อ่าไม่มีสารเคมีไม่ได้อบน้ำยากันมอดเราปลูกเองสีเองแล้วก็ขายเอง
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
อ่ะก็คืออันนี้ของเราอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ของบางคนก็จะเป็นประเภทผักปลอดภัยเว้นระยะ
อืมอืม
ก่อนเก็บเกี่ยวเว้นระยะการฉีดยาอ่ะแล้วก็จะเป็นสินค้าแปรรูป
ค่ะ อ่าสินค้าแปรรูปเราจะเห็นความหลากหลายด้วยเพราะฉะนั้นจะไม่ใช่แค่มานั่งขายข้าวขายผักเราสังเกตดูมันจะมีอาหารที่พร้อมทานด้วย
อ่า ถูกต้อง ใช่ค่ะคือที่เนี่ยจริงๆอ่ะจะมีอาหารพร้อมทานหนึ่งบางคนสะดวก
อ่า เราเรากำหนดไหมคะอาหารพร้อมทานนี่มีข้อกำหนดไหมคะว่าใส่อะไรได้ใส่อะไรไม่ได้
อ่าอาหารพร้อมทานคือจริงๆอ่ะเราจะมีการอบรมสำหรับกลุ่มตลาดเกษตรของเราจะมีการอบรมผู้สัมผัสอาหารเราก็จะมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีมาอบรม
อืม ค่ะ ค่ะ
ทุกคนก็จะผ่านกระบวนการอบรมเช่นห้ามใส่สิ่งที่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคอย่างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือการถนอมอาหารต้องใช้วิธีธรรมชาติห้ามใส่พวกที่ให้เก็บไว้ได้นานๆเราจะไม่ใส่ตรงนั้นที่สำคัญคือ
ค่ะ อ่า ธรรมชาติธรรมชาติ
เราทำเองขายเองเรารู้ว่าเราเราใช้อะไรเป็นเป็นกระบวนการในการทำหรือว่าวิธีการอย่างจริงพี่ไม่ได้ขายแต่ข้าวอินทรีย์
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
พี่ทำคอหมูอบโอ่งไก่อบโอ่งไส้อั่ว
อืม อืม
อ่าเราทำคือเราแปรรูปเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าแล้วเราขายกล้วยทอดซึ่งเราใช้ปลายข้าวกขสี่สามมาโม่เป็นแป้งกล้วยทอด
อืม โอ้โห
นอกจากขายปลายข้าวเรายังทำแป้งได้
แสดงว่าองค์ความรู้นี่ไม่ไม่ใช่แค่การเพาะปลูกแล้วไปถึงการแปรรูปการทำผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่า
ถูกต้อง ใช่ค่ะคือทุกร้านนอกเหนือจากทำเกษตรเขาไม่ได้อยู่แต่เกษตรอย่างเดียวเพราะเกษตรสมัยใหม่ต้องเข้าใจว่าจะมีหน่วยงานทุกๆหน่วยงานไม่แต่ไม่แต่เฉพาะหน่วยงานคือทุกหน่วยงานเนี่ยลงมีทำบัญชีครัวเรือนมีทำส่งเสริมในเรื่องของการเกษตรปลูกผักยังไงถูกต้อง
ค่ะ อืม อ่า หลายหน่วยงานองค์ความรู้
องค์ความรู้ทุกองค์ความรู้ได้รับการถ่ายทอดแล้วขึ้นอยู่กับเราจะแปรรูปอะไรอ่าอย่างเช่นบางคนมีกระท้อนเราไม่ได้ขายแต่กระท้อนสดเราสามารถแปรรูปเป็นกระท้อนแช่อิ่ม
เพียบ ค่ะ
กระท้อนกระท้อนที่ทำอบแห้งอ่าอย่างถ้าน้ำอ้อยของลุงเป็นน้ำอ้อยอินทรีย์ถ้าน้ำอ้อยเราคือสมมติว่าเราคั้นเสร็จแล้วทำไม่หมดทำเป็นไซรัปได้อ่าคือมันสามารถแปรรูปได้ทุกกระบวนการอย่างกล้วยมาจากไซน้อย
อืม อื ม ค่ะ
กล้วยน้ำว้าหมดไปแล้ว
อ่า
อ่าเมื่อกี้เห็นไหมคะกล้วยน้ำว้า
เอาเมื่อเช้าเนี่ยเห็นเต็มเลย
ใช่คือเดี๋ยวนี้ทุกคนหันมาบริโภคแล้วก็แปรรูป
เอ่อลูกค้าของเราเป็นกลุ่มไหนคะคนภายในบุคลากรภายใน
จริงๆถ้าใต้ตึก ถ้าใต้ตึกนี้จะเป็นบุคลากรที่เป็นลูกเจ้าหน้าที่เป็นอาจารย์เป็นพนักงานแล้วที่สำคัญ
มีมีเยอะไหมคะที่นี่บุคลากร
เยอะค่ะแล้วเราสามารถบอกต่อไปยังลูกค้าที่อยู่ตลาดของสหกรณ์ด้านนอกที่ทุกวันศุกร์เราบอกเขาได้ว่าเรามีขายทุกวันพุธ
อ่ามีมีตลาดข้างนอกอีก
มีตลาดข้างนอกคือทุกวันศุกร์ด้านหน้าเห็นทางเข้าไหมคะจะมีลานจอดรถ
ตรงไหนคะ ที่ที่กลางเต็นท์ ที่กลางเต็นท์อ๋อตรงนั้นก็เป็นตลาดอีก
อ่าใช่ตรงนั้นจะเป็นตลาดแต่จะเป็นตลาดของสหกรณ์มสท
ค่ะ โอ้ค่ะ
เขาจัดทุกวันศุกร์ ศุกร์ทุกศุกร์แล้วเราเราก็จะไปขายทุกศุกร์ด้วยเราก็สามารถบอกต่อว่าทุกวันพุธ
มาที่นี่ได
เวลานี้
้
ลูกค้าสามารถมาหาเราได้
อ่าค่ะ
อ่าเราสามารถบอกต่อแล้วก็ที่สำคัญคือ
ค่ะ
มันต่อยอดไปถึงลูกค้าสามารถโทร สั่งออนไลน์ได้ สั่งออนไลน์คือในในพวก การสื่อสาร Facebook ไลน์ หรือว่าโทรสั่งเราสามารถไปส่งถึงบ้านได้
อืม ชุมชนข้างนอกได้เข้ามาบ้างไหมคะมีเหมือนกันเนาะ
มีค่ะ เพราะว่าที่นี่ที่นี่เป็นเป็น ลูกค้าจะอยู่แถบเมืองทอง ซึ่งเขาอยู่ตามคอนโดตามหมู่บ้าน
อืม ค่ะ
เขาก็จะมาตลาด เราก็บอกต่อว่ามาถึงตรงนี้
ทุกวันนี้เขาลูกค้าเขาสนใจเรื่องอาหารเพื่อสุขภาพขึ้นเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนเมื่อเทียบกับก่อนยุคโควิดเลย
คือถ้าก่อนโควิดบางคนนี่คือทานอะไรก็ได้ แต่พอเหมือนโควิดลูกค้าสามารถตัดสินใจ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือลูกค้าจะเลือกทานบริโภคผักที่เป็นผักปลอดภัย อะไรที่มันเป็นอินทรีย์ส่วนใหญ่จะขายได้ เป็นผักปลอดภัยจะขายได้ หรือผลิตภัณฑ์ที่เป็นเกษตรกรจริงๆ ลงมือทำเอง
อืม
เพราะจริงๆอะที่สำคัญ
เขาทำไมคะเขาเห็นความสำคัญของสุขภาพมากขึ้น
เอ่อบางคนดูสุขภาพ ดูแลสุขภาพโรคประจำตัวมากขึ้น
อ๋อ ค่ะ
ต้องบอกว่าปัจจุบันคนมีโรคประจำตัว เกิดจากภาวะหนึ่ง
อืม
การทานอาหาร สอง การไม่ได้ออกกำลังกาย สาม การทำงานที่เรานั่งอย่างเดียวถูกต้อง
เคร่งเครียดอ่าการไม่เคลื่อนไหวไม่มีกิจกรรมทางกาย
ถูกต้อง เดี๋ยวนี้คือเราจะเห็นว่าผู้สูงอายุมาเดินออกกำลังกายในนี้เยอะขึ้น
ค่ะ
และที่สำคัญเขาทานไหม ขนมหวานทาน แต่
อืม
ผู้ประกอบการเอง ผู้ที่เป็นเกษตรกรเองก็จะทำขนมหรือสิ่งที่แปรรูปหวานน้อยลง
อ่าหวานน้อยลง
เป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภคที่อยากทานขนมแต่
ค่ะ อ่า
คือเขาก็นิดๆหน่อยๆ อันสองอัน
ค่ะ
อย่างขนมหวานไม่หวานมาก
ค่ะ
ก็จะบอกลูกค้าเลย
อ่า
ค่ะที่สำคัญคือทุกคนหันมาใส่ใจสุขภาพตัวเองมากขึ้น
ในจังหวัดนนทบุรีนี่เกษตรกรที่ทำแบบปลอดภัยหรือแบบอินทรีย์นี่มีกี่มากน้อยคะ
จริงๆเดี๋ยวนี้หันมาทำมากขึ้น แต่ถ้าถามว่าเกินครึ่งหนึ่งของเกษตรกรไหมขึ้นอยู่กับ สินค้าหรือ เป็นประเภทของผักผลไม้ เพราะบางอย่างเขาต้องมีอาจจะมียาฆ่าแมลง
อืม
แต่คือฉีดไล่แมลง แต่เขาจะเว้นระยะการฉีด
อืม
อ่ะเพราะว่าบางอย่างแมงบางอย่างมันไม่กลัว ถ้าเป็นผักคือเขาก็จะเป็นระยะปลอดภัย เว้นระยะการฉีดก่อนเก็บเกี่ยว สิบห้าวัน เจ็ดวัน สิบวัน
อืมอันนี้เป็นข้อข้อกำหนดในตลาดเราด้วยไหมคะว่าต้องเว้นอย่างนั้นอย่างนี้
คือคนก็ใช้น้อยลง อ่า คือเดี๋ยวนี้มันจะเป็นถ้าเป็นประเภทผักมันจะเป็นผักปลอดภัยที่เหมือนถูกกำหนดมาโดยหน่วยงานนั้นๆ
ค่ะ
อย่างเช่นเขาจะมีการควบคุมว่าถ้าเป็นผักปลอดภัยที่ขายตามห้างหรือตามตลาดที่เขาทำเป็นโครงการ เขาจะเป็นผักปลอดภัยเว้นระยะการเก็บเกี่ยวการฉีดอ่าพวกนี้สิบห้าวัน หรือบางคนถ้าไม่ใส่เลยก็ได้ใช้น้ำหมักที่เขาทำเอง
อืมอืม
บางคนใช้น้ำหมักที่ทำเอง
เราเราจะรู้ได้ไงว่าคะว่าแต่ละบูธนี่เป็นเป็นผักปลอดภัยแล้วก็เป็นอินทรีย์
อ่ะเขาจะมีสังเกต
เราจะสังเกตป้ายอย่างนี้ไหม
ถ้าอย่างถ้าเป็นแกบ
อ่า
จี เอพี
ค่ะ
เขาจะมีแสดงแต่ละร้านอ่ะเพราะว่าบางร้านอย่างพี่เนี่ยคือข้าวพี่จะได้แกบ
ค่ะ อ๋อ
จี เอพี
ค่ะ ค่ะ
หรือเอ่อเขาจะมีการโชว์ผู้สัมผัสอาหารป้ายอ่ะที่ออกโดยสำนักงาน
อืม
หรือเขาก็จะมีสินค้าที่เป็นเอ่อปลอดอินทรีย์เขาจะมีสัญลักษณ์แสดง
อ๋อแสดงว่าก็มีการจัดการเพื่อสื่อสารกันพอสมควรภายในตลาด
ถูกต้อง เพราะว่าบางทีบางทีเนี่ยคือคนผ่านไปผ่านมาผู้ ผู้บริโภคอ่ะเขาไม่รู้หรอกแต่ถ้ามีสัญลักษณ์แสดง
ค่ะ
อย่างนนท์เขาจะมีนนท์การันตี
อ่า
อ่าอย่างจังหวัดนนท์เขาจะมีนนท์การันตีอย่างพี่
มีพี จี เอส นนท์ไหมคะมีอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ข้าว อ่ามีนนท์เขาจะให้เป็นนนท์การันตี
นนท์การันตีเป็นเป็นยังไงคะนนท์การันตี
ใช่ก็คือสินค้าที่ได้รับการรับรองจากหน่วยงานสำนักงานเกษตรไปลงตรวจแปลง
อ๋อค่ะ
สินค้าคล้ายๆลักษณะ จี ไอ
อ่า
อ่ะเช่นอย่างนนท์การันตีของจังหวัดนนท์ก็จะเป็นมีมีมะม่วงเยกำ
อืม
มีข้าวกขสี่สามมีกระท้อน
อ่า G แบบ จี ไอ แบบเฉพาะพื้นที่เลย
ใช่เป็น จี ไอ มันคือการปลูกอะไรประจำถิ่นแล้วแต่พื้นที่อย่างนนท์การันตีก็คือทุเรียน
อ่า ค่ะ ค่ะ
อ่ามะม่วงเยกำแล้วนนท์การันตีบางบางบางสวนเขาขอนนท์การันตีแต่ต้องได้รับการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจืแปลงว่าทำไมคุณเขาจะมีเกณฑ์ในการตัดสินว่าทำไมคุณถึงได้นนท์การันตีอ่ามีเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจค่ะแล้วก็นอกเหนือจากเจ้าหน้าที่จะมีเครือข่ายที่เป็นกลุ่ม
อืม อ ม ซึ่งนนท์การันตีมีทั้งปลอดภัยมีทั้งอินทรีย์ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่บ้านเป็นอินทรีย์
อ๋อ ค่ะ
ก็คือทำนนท์การันตีด้วยเช่นมะม่วงยายก่ำข้าวกขสี่สามจะได้นนท์การันตี
ค่ะ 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 อ่า
แล้วแต่เกษตรกรขอประเภทนนท์การันตีเขาจะมีหลักเกณฑ์การขอว่าต้องปลูกกี่ปีไปแล้วถึงจะขอนนท์การันตีได้ปีนี้ขอได้ผ่านเกณฑ์ไหมไม่ใช่ว่าใครขอก็ได้แล้วจะได้ทุกรายต้องผ่านเกณฑ์การประเมินจากเจ้าหน้าที่ด้วย
ค่ะ
เพราะเหมือนเวลาเราทำแก็บขอ จี เอพี
อ่า
ขออะไรก็แล้วแต่มันต้องผ่านกระบวนการ
โอ้ค่ะ
บางกลุ่มแม่บ้านบางกลุ่มวิสาหกิจได้อย.ด้วยซ้ำอ่าเขาก็คือผ่านกระบวนการ
อืมยกระดับขึ้นมาอ่า
ถูกต้องบางทีได้โอท็อปห้าดาวผ่านอย.
ค่ะก่อนก่อนที่จะมีตลาดแบบนี้เนี่ยกลุ่มเกษตรกรของนนทบุรีเนี่ยเราไปขายที่ไหน
อ่ะจริงๆ
แล้วมีตลาดเขียวเดิมอยู่ไหมมีเยอะกี่มากน้อยแค่ไหน
ถ้าตลาดพื้นที่สีเขียวร่วมกับมสธเนี่ยเพิ่งมีปีที่สองแต่จังหวัดนนทบุรีเนี่ยมีตลาดเกษตรจังหวัดนนทบุรีจะเห็นป้าย
อืม อ่าอ่าเนี่ย
ป้ายสีเขียว
ค่ะ
เราจะขายอยู่ในสำนักงานเกษตรจังหวัดนนทบุรีซึ่งอยู่ในศาลากลางจังหวัดนนท์ที่แยกแคราย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะขายทุกวันจันทร์กับวันอังคาร
อ๋อ
อ่าเราจะให้เกษตรกร
แสดงว่ามีตลาดเยอะเลยสิจันทร์อังคารที่นั่นพุธที่นี่ศุกร์ที่ตรงนี้
ใช่ค่ะ อ่าแล้วนอกเหนือจากนี้เรายังคือเจ้าหน้าที่ยังสามารถที่จะช่วยกันหาตลาดให้กับเรากลุ่มเกษตรกรอย่างรัฐวิสาหกิจเราก็ไปเช่น
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคพระรามเจ็ดสำนักงานใหญ่ให้เราไปขายเดือนละหนึ่งครั้งพฤหัสศุกร์สัปดาห์สุดท้ายของเดือน
อ่า ค่ะ ตลาดเยอะนะนี่
เยอะแต่ต้องบอกว่าเกษตรกรก็ต้องหาตลาดเพราะบางคนเนี่ยไม่ได้ทำเกษตรกรหน้าเดียว
<laughs> ค่ะ อืม
อย่างพี่ปลูกข้าวสิบไร่แต่รอบคันนามีกล้วยมะม่วง
อ๋อ
ผลผลิตทุกคนคือปลูกสลับสับเปลี่ยนถ้าการปลูก
แบบผสมผสาน
ถูกต้องถ้าการปลูกพืชอย่างเดียวเราจะขายได้อย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
พอหมดอันนั้นเราจะขายอะไร
ทีนี้ระหว่างมีปัญหาไหมว่าตลาดเยอะเกินไปหรือผลผลิตไม่เพียงพอหรือว่าผู้บริโภคไม่ได้เห็นความสำคัญและก็สนับสนุนเรา
คือจริงๆต้องบอกว่าปัจจุบันผู้บริโภคหันมาใส่ใจประเภทสินค้าที่เป็นชาวบ้านชุมชนและเกษตรกรที่ทำเองจริงๆถูกต้อง
ตื่นตัวมากขึ้น ค่ะ ค่ะ ซื้อตรง อ่ารู้คนผลิต
ถูกต้องเราสามารถ
สอบถามกันได้
ข้อดีของการเป็นเกษตรกรเราสามารถกำหนดราคาสินค้าเองได้แต่ผลผลิตของเราต้องได้คุณภาพมีมาตรฐานแล้วมันจะเกิดการบอกต่อที่สำคัญเดี๋ยวนี้ออนไลน์เยอะมากขึ้น
ค่ะ
ในเพจในเฟซ แล้วคือเขาจะสอนให้ทำ TikTok ด้วยซ้ำคือ
อืม
คือมันจะมีหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับวิธีการ เราจะเห็นว่าปัจจุบันคนที่ทำ TikTok ไม่แต่เฉพาะวัยรุ่น ผู้สูงอายุสามารถเป็น TikTok ได้เป็นบล็อกเกอร์ได้
อ่า อ่า ก็เป็นช่องทางออนไลน์ของตลาดูเราอีกช่องทางหนึ่ง
ถ ก ใช่ค่ะที่สำคัญคือเอ่อเกษตรกลุ่มตลาดเกษตรเนี่ยจริงๆอ่ะเรามีมาหลายปีแล้ว เรารวมตัวกันให้เกษตร
อืม ก็ไปเปิดตรงนั้นตรงนี้ตามการสนับสนุนของหน่วยงาน
ถูกค่ะ แต่ว่าจริงๆประจำเลยเนี่ยเราจะอยู่ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดนนทบุรีตรงแยกแครายในศาลากลางจังหวัด
อืม ค่ะค่ะค่ะ
ทุกวันจันทร์อังคารคือ
ศาลากลางจังหวัดสำนักงานเก่ษตรจังหวัดนนทบุรี่ที่มสท
ใช ใช ใช่ที่ไฟฟ้า
ก็อีกสองจุด อ่าที่ไฟฟ้าอีก
ค่ะ แล้วแต่ว่าหน่วยงาน
โอ้ไม่ใช่เจ็ดวันเลยเหรอคะวันอาทิตย์หนึ่งนี้
จริงๆต้องบอกว่าเราไม่ได้ทำทั้งเจ็ดวันเพราะเกษตรกรจำเป็นต้องลงสวน
ค่ะ
บางพื้นที่ถ้าใครไม่ว่างเขาก็จะไม่ลงไป
อืม
เพราะบางคนต้องตัดหญ้า บางคนต้องรดน้ำต้นไม้ บางคนติดภารกิจอบรม
เราเรามีปัญหาไหมคะเมื่อสักครู่นี้ที่สภาวะอากาศมันแปรปรวนมันส่งผลต่อการผลิตเราผลผลิตเราลดลงหรืออะไรบ้างไหม
มีปัญหา อ่า ถ้าหน้าแล้งที่ผ่านมา มีปัญหากล้วยที่สวนล้ม เพราะแล้งคือกล้วยเนี่ยมันไม่มีน้ำอยู่แล้ว
อืม
เออในต้นอ่ะมันมีน้ำ
น้ำไม่พอ
น้ำไม่พอ มันก็จะเริ่มหัก
หักหรือลูกลีบอะไรเงี้ย
อ่ากล้วย ถูก คือลูกไม่อวบ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือกล้วยแพง
ค่ะ
ทุกคนไม่ต้องตกใจกล้วยราคาหกสิบเจ็ดสิบไม่ต้องตกใจนะคะ
อ่าอ่า ค่ะ
เพราะกล้วยมันเกิดภาวะล้มหักจากช่วงหน้าแล้งแต่หลังจากนี้ไปกล้วยเริ่มได้น้ำ
อ่า ค่ะ เริ่มได้
ก็จะไม่แพง แต่ถ้าไม่แพงมันก็จะไปขายประมาณกรกฎาสิงหา อ่าเพราะระยะเวลาของกล้วยเนี่ยคือสามถึงสี่เดือน
อืม ค่ะ
ทุกคนไม่ต้องตกใจถ้าเกษตรกรไปขายกล้วยแพงเพราะกล้วยเขาล้มเยอะ
อ่า ผู้บริโภคเข้าใจไหมเรื่องอย่างนี้เรามีการสื่อสารอธิบายโอ
เราต้องอธิบาย เขาจะงงว่าทำไมเคยซื้อกล้วยหวีละสามสิบสี่สิบ
้ ทำไมต้องกระโดดไปเท่านึงอ่า
ทำไมต้องเป็นหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเพราะกล้วยหักจริงๆ กล้วยโดนพายุช่วงนี้ฝนด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องปลูกผัก
ค่ะ
อ่า ผักเน่า
ค่ะ
เจอแมลงบ้างอะไรบ้าง ก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการ แล้วก็องค์ความรู้ที่เขาจะเอาไปปรับใช้กับพืชประเภทนั้นๆ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าตลาดแห่งนี้เท่าที่เปิดมาเข้าปีที่สองนี้เรามีปัญหาอุปสรรคอะไรไหมคะ
ปัญหาอุปสรรคบางทีต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับผู้บริโภค บางทีต้องบอกว่าปัจจุบันผู้บริโภคดูในเรื่องของการใช้จ่าย
อืมพิษเศรษฐกิจชะงักเนาะชะลอตัว
เศรษฐกิจ เศรษฐกิจชะงักชะลอตัวแต่เขาจะคิดมากขึ้นในการใช้สินค้าจับจ่ายใช้สอย
เนี่ยอ่า
สมมุติว่าเราเคยกิน
ค่ะ เคยกิน
เคยกินขนมทุกสัปดาห์เขาก็จะคิดแล้วว่า
อ่าโอ้ไม่กินแล้ว ลดลงหน่อยลดลงหน่อย
สัปดาห์นี้อ่าหรืออาจจะ สัปหรืออาจจะแค่สองสัปดาห์หนึ่งครั้งหรือว่าจะไปกินอะไรที่มันฟุ่มเฟือยก็นานๆทีเดือนละครั้ง
ค่ะอืม ด้านผลผลิตของเกษตรกรเราที่เอามาเนี่ยแสดงว่าส่วนใหญ่ก็คือขายได้โดยตัวของมันเอง
ส่วนใหญ่ขายได้ด้วยตัวของมันเอง แต่ถ้ามาครั้งแรก ลูกค้าจะยังไม่รู้จัก
อืม ต้องต้องสักกี่ครั้ง
ต้องอยู่กระบวน
เดือนหนึ่งนี้ไหม
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นค่ะ
เพราะบางทีลูกค้าอาจจะไม่ได้ซื้อครั้งแรก
อ
หืรือสมมติที่เนี่ยคือขายสัปดาห์เว้นสัปดาห์
ม
พอซื้อครั้งแรกอ่ะมันจะหายไปแล้ว อาทิตย์หน้าอาทิตย์ถัดไปเราไม่ได้มา ลูกค้าคือเราต้องมาให้ลูกค้าจำได้ จดจำสินค้าของเราได้ รสชาติของเราคืออะไร ความอร่อยของเราคืออะไร ความแตกต่างสินค้าของเรากับสินค้าคนอื่น ทุกอย่างจะมีเอกลักษณ์แล้วก็อัตลักษณ์เป็นของสินค้านั้นๆเอง
อื
ขึ้นอยู่กับวิธีการที่เราถ่ายทอดให้ลูกค้าฟังแล้วลูกค้าซื้อไปบริโภคถูกใจ
อืมแสดงว่าเกษตรกรที่นี่ต้องเป็นนักอธิบายนักสื่อสารสื่อความหมายด้วย
ค่ะ คือสื่อความหมาย
เพื่อให้ข้อมูล
ใช่ค่ะ
ข้อมูลกับผู้บริโภค
เพราะ อย่างลูกค้าจะเห็นถ้าจังหวัดนนท์จะมีเกาะเกร็ดเกาะเกร็ดไม่ใช่มีแต่เครื่องปั้นดินเผา
ค่ะ อืม อ่า
ยังมีหน่อกะลาหน่อกะลาเขาเอามาแปรรูปเป็นทอดมันหน่อกะลาเป็นทอดมันปลาใส่หน่อกะลา
อ่าเนี่ยเนี่ยร้านนี้นะคะ
อ่าเอ่อปอเปี๊ยะหน่อกะลาปอเปี๊ยะคือเป็นไส้แต่มีหน่อกะลาเป็นส่วนผสม
ค่ะ
เอ่อแล้วก็จะมีห่อหมกอ่าหั่นหน่อกะลาใส่หน่อกะลาคือส่วนใหญ่จะเกิดที่เกาะเกร็ด
อ่า
อ่าเขาเขาจะลักษณะเหมือนเป็นตระกูลเดียวกับข่าเหมือนใส่สายบัวขาวๆแต่มันคือหน่อกะลามันก็จะมีสรรพคุณทำชาหน่อกะลาได้ด้วย
อ่า
อ่าเราก็จะมีหลากหลาย
อันนี้ก็จะมีการสื่อสารแล้วก็เล่า story เรื่องราวทำให้ผู้บริโภครู้ว่าเอ๊ะมันไม่ใช่ทอดมันธรรมดาแล้วมันอย่างนั้นอย่างนี้ด้วย
ใช่ค่ะ เป็นองค์ความรู้ ถูกต้อง และลูกค้าคือจะให้ชิม
อ่า
ส่วนใหญ่สินค้าเขาจะมีให้ชิมเพราะบางทีลูกค้าจะไม่รู้ความแตกต่างทอดมันทั่วไปคืออะไรทอดมันปลาใส่หน่อกะลาคืออะไรหรือสินค้าอะอย่างกล้วยเบรกแตกของทางไซน้อยอร่อยแบบไหน
ค่ะ ค่ะ อืม
หรือหมี่กรอบบ้านตาสายเยชมอร่อยยังไงน้ำอ้อยอ้อยอินทรีย์พันสุพรรณห้าศูนย์
อืม ไม่หวานไม่หวานแสบคออร่อยมากนุชทานดู
ถูกต้องแล้วคือ
ค่ะ
อ่าแต่ถ้าอ้อยช่วงได้ฝนมันจะออกแนวไม่หวานมาก
อ่า อ่า ค่ะ
แต่ถ้าจริงๆอ่ะคือถ้าน้ำอ้อยรสชาติขนาดนี้กำลังดี
กำลังดีอร่อย
สำหรับคนที่เป็นเบาหวานทานได้เพราะวิธีการในการดูดดูดซึมของร่างกายจะดูดซึมสำหรับที่เป็นผลไม้ได้ดีกว่า
ค่ะ อืมค่ะโอ้นะคะดูบรรยากาศที่นี่
อืม แล้วที่อุบลเป็นไงบ้างคะ
อุบลก็เรื่อยๆนะคะถึงอย่านุชเพิ่งเคยมาครั้งแรกมามาเจอตลาดเขียวในเมืองกรุงก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะตลาดเขียวที่นี่เขาจะเหมือนตลาดเขียวบ้านเราไหมมาเจอคล้ายๆกัน
<laughs> ค่ะ ค่ะ คือจะบอกว่าขึ้นชื่อว่านนทบุรีเป็นเขตปริมณฑลทุกคนจะบอกว่ามันคือหมู่บ้านมันคือบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้าง
อ่า แต่จริงๆเป็นมีก็มีสวนมีอะไรด้วย
ห้างสรรพสินค้าแต่จริงๆมีนา
มีนาด้วย
ที่อำเภอบางใหญ่มีนาเป็นหมื่นไร่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าที่ไซน้อยก็ยังมีนา
มีสวนด้วย
มีสวนด้วยมีปลูกผักด้วย
ปลูกผักด้วย
ปลูกผักที่บางที่สามารถส่งตลาดไทยนะ
อ่า
อ่าถ้าเกาะเกร็ดก็ยังมีผักอยู่
อ่า อืมแสดงว่า
มี มีพืชผักสวนครัวมีผลไม้
เอ่อ ผู้ผลิตนี่มีเยอะพอสมควรในนนทบุรี
ยังเยอะอยู่แต่ส่วนหนึ่งก็คือบางคนอาจจะไม่ได้ทำเพราะอาจจะสุขภาพร่างกายอาจจะไม่แข็งแรงทำแต่ทำน้อยลง
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
แต่ยังมีสวนอยู่นะคะนนทบุรีทุกคนอาจจะคิดว่าอุ๊ยนนทบุรีไม่มีสวนแต่จริงไม่นะนนทบุรียังมีสวน
อ่าเออ ค่ะโอ้เห็นบรรยากาศแบบนี้ก็ชื่นใจนะคะ
ค่ะ
มีอะไรที่นุชไม่ได้ถามแล้วอยากพูด
เอ่อจริงๆต้องต้องบอกว่าทุกพื้นที่อยากส่งเสริม
ค่ะ
ที่ที่อุบลเบียร์ยังไม่เคยไปดูตลาดถ้ามีโอกาสอยากไป
มามาค่ะ
แต่ที่สำคัญคือต้องบอกว่า องค์ความรู้แต่ละองค์ความรู้ทุกคนมีอยู่ในตัวเอง วิธีการไม่มีใครไม่มีใครถ่ายทอดองค์ความรู้ได้เก่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพียงแต่คุณกล้า
ค่ะ ค่ะ
การที่เราจะทำตลาดเกษตรที่เป็นตลาดสีเขียวต้องอาศัยผู้บริโภค
อืมพลังพลัง
เป็นส่วนหนึ่ง ถูกต้องหน่วยงานราชการ
เขาต้องซื้อหน่วยงานต้องหนุนอ่า
คือการส่งเสริม เราเป็นเกษตรกรเราลงมือทำอย่าท้อ
อืม
การทำเกษตรเหนื่อยแต่อย่าท้อที่สำคัญอย่าปลูกพืชอย่างเดียว
อ่า
เพราะถ้าเราปลูกพืชอย่างเดียวเหมือนที่พ่อหลวงบอก มันเวลาเกิดโรคระบาดหมดเลยค่ะ
มันล้ม
ถูกต้องถ้าเราปลูกพืชหลายๆอย่างในพื้นที่เดียวกันเหมือนที่พระองค์บอก
อ่า
ทำแบบสิบ สามสิบห้าสิบแล้วแต่ใครมีพื้นที่เท่าไหร่ต่อให้คุณไม่มีที่เยอะคุณสามารถทำเกษตรใน ในภาชนะได้ นึกออกไหมคะปลูกในโอ่งก็ได้ในกะละมังก็ได้อะไรก็แล้วแต่
ใช่ อ่าอ่า แค่อยากทำอ่า
ปลูกกินเองก่อนเริ่มต้นจากปลูกกินเอง
แล้วก็แล้วก็ต้องมาจับมือกับหน่วยงานด้วยแล้วผู้บริโภคก็ต้องช่วยด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่า ที่สำคัญคือตัวเริ่มต้นจากตัวเราเองหน่วยงานราชการจะเข้ามาส่งเสริมที่สำคัญลูกค้าคือคนที่อุดหนุนสินค้าเราถ้าเราทำแบบอินทรีย์ พูดได้เต็มปากแล้วมันคือความภูมิใจว่าอุ๊ยของเรานะลูกค้าเกิดการบอกต่อที่สำคัญพอบอกต่อเสร็จมันจะหมุนเป็นวัฏจักร ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำมันก็จะกลับมาหาเราอีกแล้วสินค้าเกษตรก็จะสามารถขายได้
อ่า อ่านะคะโอ้ขอบคุณพี่เบียร์มากค่ะนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะที่วันนี้
ได้ค่ะ
ไม่ได้คิดว่าจะได้มีโอกาสเจอเราเจอกันโดยบังเอิญแต่ถ้ามีโอกาสอยากไปอุบลราชธานีนะคะได้ค่ะขอบคุณนะคะที่มาที่ตลาดเกษตรสีเขียวที่มสธ
ใช่ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะค่ะ โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ